กลับมาช่วงสุดท้ายกับรายการ Farm Planet กันครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ฟาร์มลุงแดงอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ พื้นที่นี้นะครับเป็นผืนดินพระราชทานนะครับ มีจำนวน 8 ไร่นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั่นเอง ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้แวะเวียนเข้ามาช็อปชิมแชะกันที่สำคัญนะครับ ได้ผลผลิตทางการเกษตรสดๆจากฟาร์มด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเรื่องนี้กันเลยครับ
ฟาร์มลุงแดง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ อยู่บนผืนดินพระราชทานพื้นที่จำนวน 8 ไร่ ปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดเป็นคาเฟ่ให้นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาแวะเวียนช็อปชิม ผลผลิตทางการเกษตรสดจากสวน โดยมีไอเดียมาจากคุณวีรพงศ์สุโอสถ ทายาทเกษตรกรรุ่นลูกที่มาสานอาชีพเกษตรกรรมต่อจากรุ่นพ่อ ปรับพื้นที่ที่เคยทำการเกษตรเชิงเดี่ยว แล้วประสบปัญหาขาดทุน เปลี่ยนมาปลูกเมลอนในระบบโรงเรือน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อลดต้นทุนการผลิต
ต้องเริ่มจากว่าตอนที่เราปลูกตัวฝรั่งกับตัวตะไคร้เนี่ยเราเจอปัญหาหลักๆอยู่ 2-3 เรื่องครับ ก็คืออย่างฝรั่งเนี่ยใช้คนงานเยอะ ก็บางเดือนก็ไม่พอจ่ายค่าคนงาน ก็มาเปลี่ยนเป็นตะไคร้ตะไคร้นี่ใช้คนน้อย แต่ ก็มีปัญหาเรื่องราคาอีก ก็เลยมามองดูว่าพืชตัวไหนเนี่ย ที่มันตอบโจทย์ปัญหาของเราได้ก็คือ 1 ใช้คนน้อย 2 กำหนดราคาขายเองได้ แล้วก็ขายเองได้ด้วย ก็เลยมาสนใจตัวเมลอน เพราะว่าเมลอนเนี่ยมันตอบโจทย์ที่เราตั้งไว้ทุกอย่างเลย ตอนนี้เราเพิ่มโรงเรือนทั้งหมด มีทั้งหมดประมาณ10โรงเรือนที่ปลูกเมลอน ก็รอบการเก็บอยู่ประมาณสัก 10 วันถึง 15 วันจะมีเก็บ แล้วเราก็ขายประมาณ 10 วันหมด ก็จะมีเมลอนให้ลูกค้ามีตลอดทั้งเดือน
นอกจากผลไม้ยอดฮิตอย่างเมลอน คุณวีรพงษ์ยังปลูกพืชอื่นๆเสริม เพื่อให้ผลผลิตมีความหลากหลาย และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้หมุนเวียน ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือนอีกด้วย
ที่ต้องปลูกอย่างอื่นเสริมเข้าไปเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเมลอนเนี่ยเราไม่ได้มีตลอด อาจจะมีบางช่วงเราก็เลยต้องมีกิจกรรมตัวอื่นเข้ามา ก็มีทั้งผักสลัดครับ ก็จะมีทุกอาทิตย์ แล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่ แล้วก็มีมัลเบอรี่ครับ มัลเบอรี่ก็จะมีตลอด รายได้ก็ถือว่ากับเทียบกับสมัยก่อนที่เราทำเกษตรเชิงเดียวเนี่ยผมว่า ดีกว่าค่อนข้างมาก เพราะว่าเรากระจายรายได้ออกไปมีทั้งเมลอนมีรายได้ทุกๆ10 วัน หรือว่าเดือนละ 2-3 ครั้ง แล้วก็มีมะเขือเทศที่เก็บได้ตลอด ผักที่เราขายได้ทุกอาทิตย์ แล้วก็มัลเบอรี่ที่ช่วงที่มันออกแล้วก็เก็บเงินรายวันเข้าไปอีก ก็จะมีมาทั้งใช้จ่ายในฟาร์ม แล้วก็เพิ่มเหมือนกับว่าสภาพคล่องไม่ต้องมารอเงินก้อนทีเดียวตอนที่เราเก็บนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าที่ดินมรดกนะครับที่ สืบทอดต่อกันมาที่ใช้ในการทำกินนะครับ ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้มาใช้พื้นที่ตรงแปลงนี้นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
ในแปลงนี้สปก.เข้ามา ร่วมตั้งแต่แรกเนาะตั้งแต่ก่อนที่จะ เปลี่ยนเป็น โรงเรือนเมลอนเนาะเขาก็เข้ามาปรึกษาสปก.เข้ามาช่วยเรื่องของระบบเงินทุนในส่วนแรกก่อนนะคะในส่วนถัดมาเนี่ย เราเข้ามาส่งเสริมให้เขาเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรโดยที่ เราเข้ามาส่งเสริมใน4ส่วนด้วยกันเรื่องของ พัฒนาตัวเกษตรกรเองพัฒนาฐานเรียนรู้แปลงเรียนรู้แล้วก็เรื่องของระบบการจัดการเนาะ
คุณวีรพงศ์เป็นเกษตรกรที่ยึดแนวคิด การผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและผู้บริโภค ทั้งยังสามารถเพิ่มมูลค่าผลผลิตนำมาซึ่งอาชีพที่มั่นคง ในผืนดินของสปก.
และวันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง Nation TV ช่อง 22 แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีไบต์ตรา Happy Life Plus
รายการต่อไปนี้เป็น